สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีคลิปนี้เป็นคลิปประจำวันที่ สามสิบกันยายนสองห้าหกหกเนาะครับสิ้นเดือนพอดีเนาะครับ หลังจากที่ ก่อนหน้านี้ฝนตกต่อเนื่องกันมาหลายมื้อครับ วันนี้ครับ รู้สึกว่าจะ พายุจะออกไปแล้วครับตอนนี้ ท้องฟ้าก็แจ่มใสแล้วครับ แดดมืดมือเลยครับมื้อนี้ ก็ได้เวลาขุดมันเนาะพี่น้อง ได้เวลาขุดมันออก เพื่อจะเอาพันธุ์นะครับเพื่อจะเอาพันธุ์ ไว้สำหรับปลูก เป็นมันปลายฝนเนาะครับมันปลูกเดือนตุลาที่จะถึงนี้เนาะครับ เป็นมันปลายฝน ประมาณ ปลายปลายเดือนเนาะครับ ถ้าฝนหมด นะครับ ก็คงจะได้ปลูกเนาะครับเพราะว่า ช่วงนี้ก็บ่ทันมีผู้ใดกล้าปลูกเพราะว่าฝนก็ยังตกต่อเนื่องอยู่ สำหรับมื้อนี้ก็มาขุดขุดแล้วก็เก็บพันธุ์ไว้พร้อมเนาะครับ เก็บพันธุ์มันไว้พร้อม โอ้แดดอาจจะแห้งจังน้อยเนาะครับ ให้พี่น้องได้เห็นกันเนาะครับว่า มื้อนี้มาขุดมันเนาะครับ สำหรับมันที่ผม ขุดอยู่นี่ก็คือ เป็นพันธุ์พวงเพชรเนาะครับเป็นพันธุ์พวงเพชร ผสมกับมันเกษตรศาสตร์เนาะครับในแปลงเดียวกัน เรียกว่าเป็นมันผสมเนาะครับ นะครับลำต้นเนาะครับลำต้นที่ใส่เห็ดพันธุ์เนาะครับ เพราะว่าตอนปลูกนั้น ตัดผสมกันเลยครับระหว่างพวงเพชรกับเกษตรศาสตร์ห้าศูนย์เนาะครับ นี่ครับต้นที่แตกงานี่เป็นเกษตรศาสตร์ห้าศูนย์นะครับส่วน อันนี้พวงเพชรนะครับ เพราะว่าผู้เฒ่าเพิ่นว่า ตัดผสมกันไปโลดว่าซั่น อันนึงแป้งดีอันนึง อันนึงแป้งบ่ดีให้มันผสมกันไปโลดยามไปวัดแป้ง มันจังได้แป้งมันจังได้ราคาว่าซั่นเพิ่นว่าก็ก็มีส่วนอยู่ครับมีส่วนอยู่เที่ยวใดเพิ่นจับได้หัว ที่เป็นเกษตรศาสตร์หลายๆก็ก็ได้แป้งดีอยู่ครับ ก็คะกันไปเนาะครับก็ถือว่า ได้แป้งพอสมควรอยู่เนาะครับ เป็นมันสิบเอ็ดเดือนแล้วครับ สิ้นเดือนตุลานี่ก็ก็ครบหนึ่ง ก็ครบขวบพอดีครับขวบปีพอดีเนาะครับก็ สิบเอ็ดเดือนเนาะครับ สำหรับ การทำพันธุ์เนี่ยก็พอดีเนาะครับสิบเอ็ดเดือนก็ถือว่าแก่เกินไปเนาะครับ นี่ก็คือ หัวมันพวงเพชรเนาะครับที่พี่น้องเห็นหัวใหญ่ๆอยู่ข้างๆนี่อยู่ใกล้ๆเนี่ยเนาะครับตัวหน้านี่ คือพวงเพชรเนาะครับ จะเห็นได้ว่าเพิ่นจะหัวใหญ่เนาะครับ พวงเพชรนี่เอาการอยู่ครับ นอกนั้นก็เป็นเกษตรศาสตร์ผสมนะครับ โอ้แดดค่อนข้างแรงเนาะพี่น้อง ยางแจ่มเลยมื้อนี้แดด เดี๋ยวพาพี่น้องเดินดูจักหน้อยเนาะครับ กล้องอาจจะสั่นจักหน้อยนะครับเพราะว่าผมบ่ได้ใส่ไม้กันสั่นเนาะครับ ใส่ถือเอาเนาะครับ กะ ฝนตกต่อเนื่องกะเกือบเน่าแล้วครับพี่น้องเกือบเน่าละ แต่ก็ยังบ่เน่าเนาะครับเพราะว่าเป็นเป็นโน่นอยู่ครับข้างบนแต่ข้างล่าง ข้างล่างทางพูนเนาะครับเละเลยครับพี่น้อง ก็มีเน่าเนี่ยอยู่ ข้างล่างเนาะครับหัวปลายหัวก็เริ่มเน่าแล้วก็เลยขุดออก ขุดออกพอดีกับว่าจะเอาพันธุ์พอดีเนาะครับ ก็เลยได้ขุดออก หัวก็ดีพอสมควรอยู่ครับเพราะว่า อีกอย่างหนึ่งแปลงนี่ก็ปลูกที่เนาะครับปลูกที่ ระยะเจ็ดสิบเซนเนาะครับ มันก็เลยบ่หัวใหญ่ปานใดเนาะครับ ถ้าอยากให้ดีก็คือ ระยะต้นนี่ต้องแปดสิบเซนเนาะครับ ผู้ใด ปลูกที่มันก็บ่หัวใหญ่คือว่าล่ะพี่น้อง ก็ลองเบิ่งเนาะครับ เอาระยะแปดสิบเซนส่วนระยะแถวนั้นเอาจักร้อยยี่สิบเนาะครับ ได้ผลผลิตแน่นอนครับพี่น้อง นี่ครับ สภาพข้างล่างเนาะพี่น้องเอารถเขามาแก่เอาลำมัน เกือบแม่นออกไปบ่ได้ครับเพิ่งแน่ลมโอ้ยจังใดจังเสียวมาเอาหัวมันได้ครับบาดนี้ เอารถเขามาเอาเกือบออกบ่ได้เนาะครับ ขนออกไปบ่เหมือนเลยครับลำมันพุ่น ติดลมก่อน เพิ่งสภาพหัวมันบาดนี้ แหมมีแต่ดินเต็มครับพี่น้อง ล้านเพิ่นสิบ่หักยี่สิบเปอร์เซ็นต์เพิ่นบอกพี่น้องดินหลายปานนี้ แต่ก็สิเคาะออกให้เพิ่นอยู่หรอกเนาะครับ เดี๋ยวเพิ่นสิว่าให้เนาะครับ แต่คันบ่เคาะออกผมว่านี่ไร่ละ เกือบสิบตันบ่นี้พี่น้องเบิ่งสภาพ ขนาดแดดมืดมือยังบ่แห้งไหมครับ เพราะว่า ดินดินมันโอบหัวมันคักแล้วเนาะครับ ส่วนราคามันตอนนี้เนาะครับราคามันตอนนี้ครับ ขยับลงนะครับขยับลง จากราคาสามบาทเก้าสิบ ตอนนี้ น่าจะอยู่ที่สามบาทเจ็ดสิบห้าเนาะครับประมาณนั้นเนาะครับเพราะว่า ผมผ่านไปทางร้านมันเมื่อเช้า ผมเห็นขึ้นป้ายอยู่นะครับว่า สามบาทเจ็ดสิบห้าว่าซั่น นะครับรวมค่าเบรกแล้วเนาะครับ ก็ยังถือว่า สูงพอสมควรอยู่ครับพี่น้องสำหรับ เอ่อมันสำปะหลัง ตกเดือนนี้มาแล้วเนาะครับก็สูงพอสมควรอยู่ เมื่อเปรียบเทียบกับหลายๆพื้นที่แล้ว ผมก็ว่าเขตที่ผมอยู่นี่ ราคาสูงอยู่ครับ นี่แหละครับฝนฟ้าอากาศ บางที่มันก็มาบ่ตรงตามความต้องการเฮาปานใดเนาะครับ อาได้อย่างก็เสียอย่างเนาะครับ คันฝนฟ้าอากาศ บ่มา ชาวมันสำปะหลังก็ได้ดีไปเนาะครับแต่ว่าเขาเฮาก็ เสียหายเนาะครับ แต่ว่านี่ เริ่มเน่าแล้วครับเริ่มปลายปลายเน่าแล้วครับเริ่มมีกลิ่นแน่แล้วเนาะครับ นี่ครับ ข้างล่างจะหัวน้อยๆเนาะครับเพราะว่าอยู่ใกล้ต้นไม้เนาะครับ ฝนก็เริ่มตั้งเข้ามาแล้วครับตั้งเข้ามาแล้วหมุนมือมืดไม่แล้วครับคุณ โอ้ยอย่าตกอีกมาเด้อ กันตกมานี่เขาให้บ่ได้คักๆนี่ครับนี่ นะครับ จังสิล่ะพี่น้องเอ้ย ชีวิตเกษตรกร หาลังเทียก็ดีอยู่หรอกครับดีใจอยู่ว่าฝนตกมาหาลังเทียมันก็มาเกินเนาะครับ สำหรับเกษตรกรผู้ปลูกเขาก็ได้เกี่ยวเขาแน่นอนครับพี่น้องได้เกี่ยวเขาแน่นอน นะครับ อันนี้ก็เลือกบ่ได้ครับพันมันเหลือไว้ของเจ้าของเองเนาะครับ ที่แรกว่าจะบ่เอาหรอกครับพันนี่เพราะว่า เพิ่นบอกว่ามันแป้งบ่ดีว่าซั่นก็เลยมันเลือกบ่ได้ครับ อันที่ไปหาซื้อก็แพงเนาะครับลำละสองบาทสามบาท ก็เลยต้องเอาพันธุ์ของเจ้าของเองเนาะครับ ดีกว่าซื้อเนาะครับบ่ได้ซื้อเนาะครับ ซื้อคงสิหมดหลายบาทเนาะครับปลูกฮอด ยี่สิบสามสิบไร่นี่ผมว่าโอ้หมดบ่น้อยบาทเด้ครับพี่น้อง นะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ก็เลยอดทนเอาของเจ้าของเนาะครับ ก็ ถือว่ายังยังขายได้อยู่เนาะครับ ลงมาข้างล่างก็บ่ค่อยหัวบ่ค่อยใหญ่ดอกพี่น้องมันเป็น ที่ลุ่มเนาะครับ นี่ครับน้ำค่อนข้างจะฮัดนะครับ ก็ราคามันสำปะหลังก็เริ่มลงคือว่าหั่นล่ะ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้ส่ำนี้แล้วก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเบิ่งไปโดนพี่น้องสิรำคาญเนาะครับ <laughs> สุดท้ายนี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คือเก่าเนาะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่าเนาะครับคลิปนี้ก็บ่มีสาระอิหยังหลายดอกเนาะครับ อยากให้พี่น้องได้เบิ่งซื่อๆว่ามันเดือนสิบเอ็ดมันเป็นจังไดเนาะครับ ก็ ฝากไว้คือเก่าเนาะครับสวัสดีครับ